มีการประกาศมาตรการ สิบ มาตรการที่รัฐบาลเนี่ยกำลังจะเริ่มดำเนินการนะคะ หลังจากได้ครม.ชุดใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะคำถามที่หลายคนอยากรู้คือกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงไหมได้แค่ไหนเพียงพอหรือเปล่าต้องมีอะไรต้องปรับต้องเปลี่ยนบ้างนะคะ พูดคุยกับดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยค่ะกรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรสวัสดีดรนะค่ะ
ดรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มุมมองดรเองมองไงบ้างคะเกี่ยวกับสิบนโยบายเร่งด่วนของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารค่ะที่แถลงต่อสภาเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับจริงๆก็ถือว่าดีนะครับในแง่ว่าเราเห็นแนวแนวโน้มของนโยบายที่รัฐบาลจะโฟกัสในอีกระยะเวลาที่เหลือของของเทอมของรัฐบาลนะครับอย่างน้อยเราจะได้มี checklist นะครับว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งใจจะทำอะไรครับ
ค่ะ แล้วถ้าเราไปดูในแต่ละมาตรการเพียงพอไหมกับเศรษฐกิจไทยเวลานี้โดยเฉพาะเรื่องของมาตรการเร่งด่วนแก้หนี้ช่วย
ค่ะ
เอส เอ็ม อี หรือแม้แต่เรื่องของตัวพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยค่ะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าหลายมาตรการนะครับเป็นมาตรการระยะสั้นที่เหมือนเอาแปะแผลกันเลือดไว้ก่อนนะครับจริงๆวันนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่เรามีปัญหาเชิงโครงสร้างค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความสามารถในการแข่งขันปัญหาเรื่องของรายได้เทียบกับรายจ่ายนะครับอย่างอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น priority ที่รัฐบาลยกขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับคือปัญหาการแก้หนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราไปดูเนี่ยจริงๆแล้วต้นเหตุของปัญหาการแก้หนี้เนี่ยคือการที่เรามีรายได้ไม่พอรายจ่ายใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาปัญหาโควิดเนี่ยมันก็ทำให้ปัญหาเนี้ยทวีความรุนแรงขึ้นหนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะครับงั้นถึงเราแก้หนี้ได้แต่เราไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องรายได้เรื่องความสามารถในการแข่งขันเรื่อง ความสามารถในการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยปัญหานี้ก็จะกลับมาอีกนะครับงั้นแต่เนี้ยเป็นการ แก้ปัญหาในในในระยะสั้นเป็นการซื้อเวลานะครับในแง่ของตัวนโยบายนะครับที่ สิ่งที่เราอาจจะต้องโฟกัสด้วยก็คือมาตรการระยะกลางระยะยาวมีอะไรที่จะไปยกระดับแล้วก็ยก ศักยภาพของเศรษฐกิจไทยครับอันนี้รวมไปถึงนโยบายอื่นๆด้วยนะฮะอย่างเช่นนโยบายอันที่สองเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องของ unfair trade competition กับต่างชาติใช่ไหมครับก็คือ การที่ธุรกิจเนี่ยอาจจะสู้กับการแข่งขันที่เข้ามาจากของต่างชาติได้ลำบากเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นในระหว่างที่เราปรับโครงสร้างของตัวธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับ
อืม
ค่ะ ทางดรประเมินไงบ้างคะเกี่ยวกับศักยภาพรวมถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นต่อภาพรวม จี ดี พี ของบ้านเรานะคะ
ครับจริงๆอันเนี้ยเราต้องโฟกัสเลยนะครับว่ามาตรการนอกเหนือจากระยะสั้นเนี่ยนะครับระยะยาวเนี่ยมันมีอะไรที่จะปรับโครงสร้างได้บ้างเพราะว่าถ้าถ้ามันไม่สามารถที่จะมีการปฏิรูปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีความน่ากังวลว่าความท้าทายที่เรากำลังเจอเนี่ยนะครับทั้งปัญหาภายในของเราเองนะครับเช่นโครงสร้างประชากรเช่นเรื่องของความสามารถในการแข่งขันการแข่งขันจากต่างประเทศรวมไปถึง ประเด็นข้างนอกเช่นเทคโนโลยีเนี่ยจะกดดันเราหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเรามองว่าถ้าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับใน ทศวรรษข้างหน้าเนี่ยนะครับเราเห็น จี ดี พี เราตกลงไปเหลือใกล้ๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปัจจุบันที่เราหวังว่าจะอยู่ใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ ในระยะสั้นเนี่ยรัฐบาลก็คงมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแต่ว่าภาพเดียวกันนะครับว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเนี่ยคงเป็นการแค่ช่วยพยุงเศรษฐกิจเอาไว้นะครับแต่ว่าประเด็นที่สำคัญเนี่ยคือเราจะดึงดูดการลงทุนยังไงเราจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจยังไงให้เราแข่งกับคนอื่นเขาได้นะครับเราเห็นเลยว่าเดี๋ยวนี้เรามีประเทศอื่นๆเนี่ยเข้ามาแข่งขันกับเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลายประเทศแม้กระทั่งมาเลเซียหรือสิงคโปร์เนี่ยนะครับก็เป็นจุดดึงดูดการลงทุนที่ดูเหมือนว่าหลายๆคนสนใจมากกว่าเรานะครับอันนี้เราอาจจะต้องมุ่งมุ่งเป้านะครับในแง่ของการเพิ่มการลงทุนในประเทศทั้งจากต่างประเทศแล้วก็การลงทุนของคนไทยเพิ่มขึ้นให้ได้นะครับเพราะถ้าเราเราไม่ลงทุนเนี่ยเรื่องของ
อืม
productivity เรื่องของ ศักยภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันก็อาจจะด้อยลงไปเรื่อยๆนะครับในขณะที่ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับเพราะมันมีสัญญาณหลายอันที่กำลังเห็นว่าภาคอุตสาหกรรมเราเนี่ยก็สูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ดร.นัทพูดถึงสิ่งหนึ่งที่เป็นรูปธรรมคือต้องลงทุนอยากให้เจาะลึกในรายละเอียดนิดหนึ่งนะคะว่าลงทุนอะไรที่จะช่วยปรับเรื่องของ productivity ในบ้านเราเอ่อความสามารถในการแข่งขันหรือดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติได้บ้างคะ
จริงๆก็คือจุดหนึ่งที่เราควรจะทำนะครับก็คือถ้าเราตั้งโจทย์ว่าเฮ้ยเราจะต้องดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาในอุตสาหกรรมที่สามารถสร้าง supply chain ในประเทศนะครับสร้างระบบนิเวศในประเทศนะครับแล้วก็มีการโอนถ่ายเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการในประเทศให้ได้นะครับถ้าเรามองย้อนไปในอดีตเนี่ยจริงๆแล้วธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่เข้มแข็งของเราวันนี้นะครับ สินค้าส่งออกของเราตัว top top สามสี่ ตัวเนี่ยนะครับก็มาจากประเด็นเรื่องของ เอฟ ดี ไอ ในอดีตจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นปิโตรเคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้ถ้าเราไม่ดึงดูดให้นักลงทุนเข้ามาอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เราอาจจะสูญเสียพวกนี้ลงไปเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง identify ว่าในสถานะปัจจุบันเนี่ยเราจะควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมไหนที่เป็นอุตสาหกรรมแชมเปี้ยนแล้วก็เป็นที่ต้องการของของตลาดโลกนะครับอุตสาหกรรมหนึ่งยกยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเราสามารถที่จะดึงดูดพวก semiconductor ecosystem เข้ามาได้บ้างนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอุตสาหกรรมรูปแบบใหม่หรือไม่ว่าจะเป็น biotech ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือว่าต้องตั้งคำถามจริงๆว่าวันนี้เป็นอะไรเป็นจุดที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะยังไม่สนใจประเทศไทยนะครับผมเข้าใจว่าอาจจะมี สองสาม เรื่องที่สำคัญนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของการปรับปรุงทักษะของแรงงานนะครับ เรื่องของการศึกษาเรื่องของการเตรียมความพร้อมแรงงานที่มีทักษะอย่างพอเหมาะเหมาะสมกับความต้องการของนักลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งถ้าเราไม่สามารถสร้างแรงงานใหม่ๆมาได้เราจะต้องคิดถึงการดึงดูดแรงงานจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อสร้างการจ้างงานในประเทศนะครับประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของ regulation เรื่องของ corruption เรื่องของความต่อเนื่องเชิงนโยบายก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็หลายฝ่ายเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะครับเพราะจริงๆเราเนี่ยมีจุดเด่นค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะยิ่งประเด็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างดีแต่ประเด็นเรื่องของ แรงงานแล้วก็ regulation และ corruption เนี่ยน่าจะเป็น จุดอ่อนของเรานั้นเราต้องปรับปรุงตรงนี้ครับแล้วก็
อืม
แน่ทำให้แน่ใจได้ว่า ผู้ประกอบการในประเทศเนี่ยครับได้รับประโยชน์จากการลงทุนจากต่างประเทศสูงที่สุดนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะอันนั้นก็ถือว่าเป็นในภาพของการ investment นะคะแล้วในภาพของประชาชนเองล่ะคะประเมินยังไงบ้างมันมีนโยบายอะไรอื่นๆนอกเหนือจากสิบนโยบายไหมที่รู้สึกว่าต้องแก้ให้ตรงจุดจริงๆสำหรับในตัวของประชาชนเองนะคะ
ครับจริงๆแม้กระทั่งในในในสิบนโยบายเนี่ยผมคิดว่าก็มีหลายอันนะครับที่ ในระยะสั้นเนี่ยคงคงประชาชนคงคงเห็นแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจได้บ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดมีเรื่องของการกระตุ้นการคลังในระยะสั้นออกมานะครับการจับจ่ายใช้สอยอย่างน้อยในช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้าเนี่ยก็อาจจะกระเตื้องขึ้นได้บ้างนะครับแต่อย่างที่อย่างที่เรียนก็คือเราก็จะมี อิชชูว่าแล้วในระยะยาวล่ะนะครับถ้ารายได้มันยังไม่กลับมานะครับปัญหาหนี้ปัญหาการภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงเนี่ยก็ก็จะมีปัญหาเพราะอย่างอย่างที่เรียนในแง่ของนโยบายระยะสั้นก็ทำไปแต่ว่านโยบายระยะกลางระยะยาวก็ก็มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมากครับสุดท้ายผมคิดว่ามันคือเรื่องของ
อืม
ความสามารถในการแข่งขันจริงๆครับแล้วก็ productivity ของแรงงานนะครับว่าเรายังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้มันเติบโตแข่งกับคนอื่นได้หรือไม่นะครับ
อืมอีกอย่างหนึ่งที่รัฐบาลนี้พูดถึงแล้วก็หลายคนก็อาจจะเห็นในมุมที่ต่างกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดึงตัวเศรษฐกิจนอกระบบมานะคะหรือแม้แต่ตัวปฏิรูปภาษี negative income tax นะคะตรงนี้เราเรามองเรื่องนี้ยังไงความเป็นไปได้ความเหมาะสมกับเศรษฐกิจไทยกับประเทศไทยเป็นยังไงคะรตนา
ครับจริงๆประเด็นเรื่องเศรษฐกิจนอกระบบเนี่ยเป็นประเด็นที่ที่สำคัญมากนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยหลายคนก็บอกประเมินว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจอยู่นอกระบบเนี่ยสูงอาจจะสูงที่สุดประเทศหนึ่งนะครับ หลายคนประเมินไว้อาจจะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับการที่เศรษฐกิจอยู่นอกระบบเนี่ยผมว่ามันมี ข้อเสียหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานภาษีที่ของเราเนี่ยต่ำเกินไปเพราะเศรษฐกิจเนี่ยวนออกไปอยู่ในไม่ได้อยู่ในระบบนะครับยกตัวอย่างง่ายๆว่า คนแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยมีแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่ว่าคนเกินครึ่งนะครับกำลังทำงานอยู่โดยที่รัฐบาลเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาได้รายได้เท่าไหร่
อืม อืม
นะเพราะเขาไม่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 แจ้งไม่รู้นะครับเราหรือไม่ก็อยู่นอกระบบไปเลยนะครับซึ่งหลายคนในนี้นะครับอาจจะมีรายได้สูงมากเลยเยอะมากเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาได้เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะเขาอยู่อยู่นอกระบบประเด็นที่สองเนี่ยคือเวลามี ปัญหาเดือดร้อนนะครับอย่างช่วงโควิดเนี่ยเราอยากจะบอกว่าเราอยากจะช่วยคนที่เดือดร้อนแต่เราไม่รู้ว่าใครเดือดร้อนเพราะว่าคนที่อยู่ใน record เนี่ยทุกคนยังมีงานทำครบหมดเลยนะครับแต่คนที่เดือดร้อนกลายเป็นคนที่อยู่นอกระบบนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าคนจะเป็นรับจ้างคนที่ทำงานรายวันนะครับที่ไม่ได้อยู่ในระบบนะครับงั้นการที่เอาเข้ามาในระบบเนี่ยผมว่าก็จะช่วยขยายฐานภาษีช่วยขยายขยายฐานรายได้ของของรัฐบาลนะครับแล้วก็จริงๆช่วยทำให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือคนได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับประเด็น negative income tax เนี่ยผมว่าโดย concept เนี่ยดีนะครับแต่เราเนี่ยต้องการ <coughs> สองเรื่องใหญ่ๆนะครับหนึ่งคือเราต้องรู้ว่าใครเนี่ยได้รายได้เท่าไหร่ก่อนครับเราถึงจะไปเก็บ negative income tax ได้นะครับเพราะอะไรนะเพราะโดย concept ของ negative income tax เนี่ยก็คือบอกว่าให้ทุกคนไฟล์ภาษีใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าใครได้ภาษีต่ำกว่าระดับขั้นต่ำเนี่ยรัฐบาลจะจ่ายเงินไปให้เป็นการอุดหนุนรายได้ให้ได้ระดับขั้นต่ำระดับหนึ่งแต่ถ้าเรารัฐบาลยังไม่รู้จริงๆว่าคนเหล่านั้นเนี่ยได้รายได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับทุกคนก็จะมี incentive ในการหลอกรัฐบาลนะครับว่าตัวเองเนี่ยได้เท่ากับรายได้ขั้นขั้นต่ำที่ต้องรายงานพอดิบพอดีเลยนะครับแล้วถามว่าถ้าเป็นกรณีนั้นรัฐบาลจะเอาเงินจากไหนซึ่งไม่มีทางเลยนะครับเพราะมันจะเป็นเงินอุดหนุนรายมหาศาลเลยงั้นประเด็นที่หนึ่งผมคิดว่ารัฐบาลต้องต้องดึงคนเข้ามาในระบบให้ได้ก่อนแล้วรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถเช็คได้ว่ารายได้เขาคือเท่าไหร่ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับถ้าจะทำเนี่ยเราจะคงจะต้องโอนย้ายการอุดหนุนอื่นๆนะครับมาอยู่ในระบบนี้ระบบเดียวเพราะว่าวันนี้เรามีเงินอุดหนุนเต็มไปหมดเลยนะครับเช่นการอุดหนุนราคาสินค้าเกษตรการอุดหนุนคนชราอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะเราเชื่อว่านะครับเกษตรกรเป็นคนมีรายได้น้อยเพราะเราไม่มีข้อมูลว่ามีรายได้เท่าไหร่แต่การอุดหนุนแบบนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้เกษตรกรที่มีรายได้เยอะเนี่ยก็ได้เงินไปด้วยงั้นเป็นการอุดหนุนที่อาจจะไม่ได้จำเป็นใน
อืม อืม ค่ะ
Negative Income Tax อาจจะเป็นการ reform มาตรการการอุดหนุนทั้งระบบมาให้ อุดหนุนตามระดับรายได้จริงๆนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนก็คือเราจะต้องมีข้อมูลก่อนถ้าเราไม่มีข้อมูลเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเพิ่มรายจ่ายโดยที่เราเราอาจจะไม่สามารถ afford ได้นะครับอันที่สองคือเราต้องโอนย้ายการอุดหนุนอื่นๆเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในระบบ negative income tax ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเราก็จะมีการอุดหนุนซ้ำซ้อนหลาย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 ทิศหลายทางนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายค่ะ ดรคะประเมินยังไงบ้างคะทาง เค เค พี เกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมค่ะ ที่มันก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ มีผลยังไงต่อเศรษฐกิจไทยคะ
โอ้จริงๆเอ่อเท่าที่ดูเนี่ยนะครับตามที่ติดตามก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่กำลังประสบภัยนะครับโอ้สถานการณ์ก็ก็เกิดเกิดผลผลค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลายๆคนอาจจะ concern ว่าจะกระทบเศรษฐกิจลงมาแบบเหมือนที่เราเคยเจอน้ำท่วมปี สองพันสิบเอ็ด หรือไม่นะครับอันนี้เราประเมินเนี่ยเรายังคิดว่าอาจจะเป็นการภาวะอุทกภัยที่จำกัดอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วเราไปดูในแง่ของไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำฝนที่ตกลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำในเขื่อนนะครับระบบบริหารจัดการเนี่ยยังคงมีความสามารถในการรองรับสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าไม่มีพายุใหญ่ๆเข้ามาอีกหลายๆลูกนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยอย่างสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเห็นในจังหวัดทางภาคเหนือนะครับก็อาจจะเป็นเป็นปัญหา เรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานแถวๆนั้นด้วยนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อส่วนอื่นของประเทศแต่ว่าแน่นอนคนที่ได้รับผลกระทบอุทกภัยตรงนั้นได้รับผลกระทบ มากจริงๆนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ชัดเจนทีเดียววันนี้ขอบคุณดรน้ำมากนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะคะ กรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรนะคะ สิ่งสำคัญตอนนี้มาตรการระยะสั้นที่ออกมาก็ส่วนใหญ่เหมือนแปะกันเลือดดรน้ำบอกไว้นะคะคือจัดการปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
อืม ค่ะ อืม ๆ
แต่ว่าในระยะยาวเรามีปัญหาหลายอย่างทีเดียวที่ถ้าไม่แก้ระยะยาวเดี๋ยวระยะสั้นมันก็กลับมาเป็นปัญหาอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างรายได้
ค่ะ อืม
เรื่องของตัวศักยภาพของแรงงานผลิตภาพทางการผลิตหรือว่า
ค่ะ
productivity ต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเราแก้สิ่งเหล่านี้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราขาดเสน่ห์ไปขาดแรงงานที่มีทักษะไม่มีแรงงานใหม่เพราะว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ
อืม
หรือแม้แต่เรื่องคอร์รัปชันกับเรื่องกฎระเบียบ regulation เนี่ยนะคะ ถ้าเราจัดการตรงนี้ได้ดีนะคะ โดยการดึงการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามา แล้วก็หาแชมเปี้ยนที่เราจะไปต่อในแง่ของเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้ถ้าทำได้นะคะ ปัญหาระยะสั้นที่เรากำลังจะแก้กัน ก็จะไม่เกิดในระยะต่อไป แต่ว่าก็ต้องเร่งทำด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องของภาษีนะคะ สิ่งหนึ่งถ้าจะไปแก้กันที่จุดต้นตอจุดเริ่มต้นก็ต้องให้ทางภาครัฐได้รู้รายได้ของแต่ละท่านนะคะ ได้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ ว่ามีรายได้เท่าไหร่นะ หรือว่าถ้าจะมีการโอนย้ายมาระบบนี้ระบบเดียวก็ถือว่ามันจะทำให้คนที่เดือดร้อนอยู่นอกระบบเนี่ยเขาจะสามารถมาอยู่ในระบบได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งว่าเป็นสิ่งที่เราก็รอติดตามนะคะ จริงๆมาตรการดร.นาพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าดี แต่ว่าสิ่งสำคัญคือ action นะคะ ให้สามารถทำได้ตามที่แถลงไว้เป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยนะคะ แล้วก็มีมาตรการอื่นเพื่อเสริมให้ปัญหาเดิมไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ ซึ่งเป็นมาตรการเชิงโครงสร้างระยะยาวนั่นเองนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ